บรรยากาศ ไม่มีแดด สิมีฝนบ่น้อ ลุ้นลุ้นลุ้น พยากรณ์ก็บอกว่าสิมีฝน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน เช้าวันที่สี่เนาะค่ะเนาะ เช้าวันที่สี่ ก็บ่แม่นเช้าล่ะ ตอนนี้มันเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ ว่า
Let me go look at this one.
เวลาบ้านเราก็สิสิบเอ็ดโมง อืม หาของกินได้นี่ เพิ่งออกจากโรงแรมกัน ตื่นแต่เช้ากันอยู่ดอก แต่ว่า พากันได้โอวัลตินได้กาแฟเนาะค่ะเนาะ คนละแก้ว หา หาร้านอาหารกิน เนาะ cut hair
Called guts, yeah.
<laughs> ร้าน ร้าน เสริมสวยหลายมากเลย
But he said, okay, it's cuts, but it looks like guts.
<laughs> Yeah เรานึกว่าร้านอาหารที่ไหนเป็นร้านตัดผม
G, guts is for stomach, means hungry.
ฮะ
And that's why I'm like, okay, let me go look.
<laughs>
But it's a C.
Yeah. วันนี้วันที่สี่ วันที่ห้า วัน
I want to say hi to our son.
โอเค วันที่ห้า มื้ออื่น มื้ออื่นช่วงเที่ยงก็จะออกจากโรงแรมแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิเช็คเอาท์แล้ว เตรียมตัวไปสนามบิน ค่ะ ไปสนามบิน เครื่องก็สิออกหกโมงแลง บ้านเราก็สิห้าโมงแลงเนาะค่ะเนาะ ไปฮอดพู้นก็สิ ประมาณสะ อ่า สามทุ่มเนาะค่ะเนาะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา มาทักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศวันนี้ที่ไทเปค่ะ รถหลายแฮง Yeah.
มื้อใดก็ย่างจั่งซี้ล่ะเช้าแลงเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญกับคุณทิมย่างหาร้านอาหารเช้าแลงย่างเลาะหาอยู่หากิน ทุกมื้อ <laughs> ตั้งแต่มาเนาะค่ะเนาะนี่ละมั้งร้านอาหารไทย this uh, Thai restaurant we eat before honey I remember yes
Yeah.
yeah นี่คือร้านอาหารไทยที่ยายเพ็ญกับคุณทิมกินมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ
Obviously.
ย่างมาย่างมาซอยนี้ก็พ้ออะร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่กินเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปกินอยู่อยู่ห้าง ไปกินอยู่ห้างเป็นอาหารไทยแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เบิ่งคุณทิมสิกินอิหยัง
That looked like got a pile there too.
Yeah look like ทุกคนเบิ่งคือผัดกะเพราเลยเห็นบ่จานนี้ And also downstairs look like Thai menu too. อันนี้ก็คือละคืออาหารไทย ร้านอาหารเต็ม อยู่
Don't walk out in the road.
เยอะลมแรงมากเลยมาฮอดหม้องนี้ Too much wind ว้าว ลมแรงมากเลยพุ่นน่ะบ้านช่องเขาเจ้าทุกคนเบิ่งมีร้านอาหาร เอ่อ ญี่ปุ่น อาหารจีน เป็นชาวฮ่องกงเนาะค่ะเนาะ เออ ก็มี แต่ว่าหั้นบ่บ่เข้าไปกินเบิ่งคุณทิมสิกินอิหยังเนี่ย อันนี้ก็เป็นกาแฟ ขนมปังครัวซองพู้นน่ะ เราจะกินข้าวกินอาหารคุณทิม เราไม่กินอันนี้ Yeah. มีเวลาได้ย่างก็คือมื้อนี้แหละค่ะทุกคน มื้ออื่นตื่นขึ้นก็สิแพ็กกระเป๋ากระเป๋าแล้วเดะ เออก็สิบ่ได้ย่างเลยเดะนี่ มีเวลาย่างก็มื้อนี้ล่ะ เนาะค่ะเนาะ เดิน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  โอ้ ซอยนี้ก็บ่เคยย่างจักเที่ย We never walk this ซอยเนาะ
Yes, we have.
อืม ทุกคนเบิ่งยายเพ็ญ หมู่บ้านนี่ ช็อปก็ได้กระโปรงเพิ่ม อีกสองโตเนาะค่ะเนาะหมู่บ้าน <laughs> ชุดยายเพ็ญได้กระโปรงเพิ่มอีกสองโต รวมแล้วยายเพ็ญช้อปปิ้งได้กระโปรงอยู่ไทเปนี่ รวมทั้งหมดห้าโตค่ะทุกคนมีแต่กระโปรงล้วนๆ ไม่มีกางเกงได้กระโปรงเนาะค่ะเนาะได้เสื้อแต่ว่ากระโปรงนี่ได้ห้าโต ซื้อเสื้อผ้าก็บ่ได้ดังใจดอก กระโปรงกระโปรงอิหยังคือกัน เสื้อคือกัน คันช็อปกับคุณทิมนี่ เลาบ่มักเลาก็บ่ให้เราซื้อแหมทุกคนยายเพ็ญมักยายเพ็ญว่ามันโอเคสำหรับยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลาบ่มักยายเพ็ญก็บ่ได้ <laughs> มีผัวก็จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ สรุปแล้วก็ต้องซื้อให้ถูกใจเพิ่นนำจั่งซี้แหละแต่ว่าเราใส่เดะ <laughs> อันนี้ Can you take show F C
What?
today F C want to see
See from,
สวย today เดี๋ยว
yeah.
เบิ่งกระโปรงยายเพ็ญอันนี้คุณทิมเลือกเลยนี่ ชุดนี้คุณทิมเลือกแล้วค่ะเนาะ This from husband
Yes.
Yeah F C ว่า อยากให้คุณทิมทายแน่บางคลิปก็สิบ่เห็นยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะอ่ะโชว์ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ใส่ใส่กระโปรงอีกแล้ว กระโปรงแบบนี้อ่าสีเนี่ยสีคล้ายๆกันที่มีอยู่สองตัวเนาะค่ะเนาะ รวมทั้งหมดได้ห้าตัว ตัวเอง
Do-do-do-do.
สวย
Yep. And back to you.
ทุกคนย่างมาก็มาพ้อร้านอาหารแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่คือเมนูยายเพ็ญ มีปลานำปลาปลาแซลมอน มีผักด้วย อบชีสด้วย อันนี้ก็ซุปเห็ด ก็เป็นกาแฟเด้ค่ะ ทุกคนซุปเห็ดเด้เนี่ย อันนี้เมนูคุณทิมเนาะค่ะเนาะ เรากินแค่นี้ เช้านี้ บ่เช้าละเที่ยงแล้ว เนาะคุณทิม Yeah, have flower upstairs. The tree.
Oh, this one do too. Has the little white flowers, yeah.
Yeah.
Yeah, different one.
อืม สวย
But that's really
ทุกคน ย่างมาย่างมาเนาะค่ะเนาะ มากินข้าวอยู่นี่ คันบ้านเราก็สิว่า เอ่อ สวน เนาะค่ะเนาะสวนหม้องให้ เอ่ พักผ่อนหย่อนใจนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ เป็นสวนหลวงรเก้าสวนลุมพินีอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเป็นบ้านเราเนาะนี่นี่สวนบ้านเขาเจ้าเดะนี่หม้องจอดรถ Yeah. Okay. Yeah. Careful. กระรอก They not scare you. คนหลายร้านอาหารเป็นวันหยุดพร้อมเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์นี่อยู่ข้างในนะกับข้าวโอเคมากเลย ว้าวร่มสวยมาก ที่ยายเพ็ญกับคุณทีมขึ้นไปตึกสูงๆเนาะค่ะเนาะตึกสูงๆน่ะแนบลงมาว่าอยู่นี่มันมันเป็นสวนมีมีสะพานให้ย่างนี่แหละค่ะทุกคนค่ะนี่นี่ Yeah, see honey?
It's coming down next year.
Yeah. เนี่ยทุกคนเนี่ยที่ยายเพ็ญขึ้นไปตึกนั่นสูงๆมือนั่นเนาะค่ะเนาะแล้วแนมลงมานั่นแหละค่ะ ที่ว่าเออมันเป็นสวนแท้ๆเลยอยู่นี่ แล้วก็มีสะพานให้คนย่างข้ามมีน้ำนี่แหละค่ะนี่ ตรงนี้เลย เออเรามาเรามาเดินแล้วย่างมาย่างมาหาร้านอาหารมาพอพอดี อืมแดดบ่มีเลยมื้อนี้ ลมดีมากเลย แต่ว่าพยากรณ์อากาศก็ว่าสิมีฝนเดะแต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นมีฝนดอกมื้อวานก็คือกันก็ว่าฝนสิตกก็บ่มีฝนเดะมื้อวานก็ถือว่าโอเคอยู่เอ่อเจอฝนแต่มื้อมื้อมาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะสองมื้อแรกมาใหม่ๆล่ะเจอเจอฝน หลังจากนั้นมาก็บ่ทันได้พ้อฝนอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ อืมได้เที่ยวได้ย่างแบบ สบายอกสบายใจอยู่ นี่คือสวน สวนหยังก็บ่รู้ล่ะ อ่านบ่ออกดอกภาษาบ้านเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะนี่สวนบ้านเขาเจ้า สะอาดสะอ้านดี ทุกคนพู้นกว้างขวางอยู่เดะย่างไปทางพู้นดีใจที่ได้มา ดีใจที่มีโอกาสได้มาเที่ยวไทเปเนาะค่ะเนาะ ดีใจมากเลย ยายเพ็ญเชื่อว่าแต่ละหม้องละบ่อนเนี่ยเออถ้าเราบ่มี
Honey,
บุญวาสนาเราก็บ่ได้ ไปเดะเนาะ
honey, sa, sa, sa,
ถือว่ายายเพ็ญมีบุญอยู่เดะได้มานี่
honey,
ว้าวอุ๊ย
sa, sa, walk,
เพิ่นว่าช้าๆแหน่เพิ่นเห็น
walk, sa, sa.
ยายๆๆเห็นเห็นนกเห็นนกพะนะว่าเบิ่งคุณทิม <laughs> เบิ่งนกใหญ่เลย นกอิหยังล่ะพ่อใหญ่ คือบ่ย้านเฮา
They sway, yeah.
ว้าว สวยสวยสวยอืมอืม That baby bird or not นะ
Yeah, I think yeah, it might be baby, yeah.
not not much hair ขนก็บ่หลายตัวนั้นก็สิเป็นลูกเนาะนี่เนาะอืมทุกคน นกนกอีหยังล่ะคืองามแท้งามงามอืมบ่ย้านเด้ Not scare you see give me make video
Oh, this had orchid growing on it, like your.
Yeah อ๋อ มีกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้พร้อมอืมมีคนทำความสะอาด
And it,
Yeah
see the small yellow flower come out.
อืม สวยมากเลยมุมนี่ Here really beautiful you know Yeah on upstairs too สวยยายเพ็ญก็เอาบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นมาให้เบิ่งให้ชมเด้อค่ะเด้อ ไปมีโอกาสได้ย่างไปหม้องใดมุมใดก็ถ่ายเนาะค่ะเนาะไหนๆเราก็มาแล้วเอาไว้ท่าเบิ่งนี่ล่ะ เอาไว้ท่าเบิ่งย้อนหลังยามเจ้าของเฒ่าแก่ไป เฒ่ากว่านี้เดินเหินบ่ได้สะดวกสบาย เอาไว้ท่าเบิ่งว่า เออเราเคยได้มาอยู่นี่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เสียดาย อ่า ยายเพ็ญเคยไปสิงคโปร์ เวียดนาม ญี่ปุ่น แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะเนื่องจากว่าได้ได้ถ่ายเป็นรูปภาพลง เฟซบุ๊ก อยู่ดอกค่ะทุกคน แต่ว่าเราเราบ่ได้มีคลิปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นยายเพ็ญยังบ่ทันได้เฮ็ดช่อง YouTube อ่า เนาะค่ะเนาะ เลยบ่ได้มีคลิปมีหยังไว้ท่าเบิ่งแบบนี้ ยังบ่ทันได้เฮ็ด YouTube เลยตอนนั้น นี่ตอนนี้เนี่ยยายเพ็ญก็เฮ็ด YouTube ก็มีโอกาสได้ถ่ายก็สิถ่ายเก็บไว้ท่าเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่เพื่อ เอฟ ซี นำที่เพิ่นบ่ทันได้มาเนาะค่ะเนาะเออเพิ่นก็จะได้เห็นพร้อมๆกัน เอฟ ซี บางคนก็คอมเมนต์เด้ขอบคุณยายเพ็ญอยู่ว่าซั่นเหมือนได้มาเที่ยวด้วยเลยว่าซั่นว่าก็ก็ก็ดีใจเนาะค่ะเนาะที่ได้มีโอกาสพามาเที่ยว เอฟ ซี ที่เพิ่นยากการยากงานเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันได้มีเวลาบ่ทันได้มีโอกาสมาเนาะค่ะเนาะก็ได้เห็นนี่ล่ะค่ะนี่บ้านเมืองเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็สะอาดสะอ้านดีอยู่ยายเพ็ญมักอยู่เดะบ่เรื่องกับข้าวกับน้ำเขาเจ้าบ่อึดดอก แต่ว่ามันหั้งถ้าถามว่าแซ่บบ่เนาะค่ะเนาะมันก็แซ่บเป็นบางอย่างเรามันคนไทยเนาะเรามันชินกับอาหารไทย เออเรามัน อย่าให้เรากินอาหารไทยซุมื้ออ่าส้มตำขนมจีนพู้นน่ะ เมนูยายเพ็ญมักเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นอ่อมเป็นต้มเป็นแกงพู้นน่ะ <laughs> เป็นป่นไปซั้นเนาะค่ะเนาะไปกินอาหารบ้านเพิ่นน่ะมันก็บ่แม่นติล่ะอาหารบ้านเพิ่นมันก็สิจืดเนาะค่ะเนาะอืมก็สิแซ่บเพิ่นนั่นล่ะสำหรับเรามันก็สิเป็นขัดๆอยู่เนาะค่ะเนาะอิ่มบ่อิ่มอิ่มอิ่มแบบ อิ่มแบบจั่งใดล่ะ <laughs> อิ่มแบบเอ่อ อิ่มแบบเอ่อ อิ่มจั่งซั้นน่ะ เออ
Um,
Good ลม really good ลม Yeah ว้าวอู้มีดอกบัวพร้อม so beautiful there อืมอันนี้ ลูกๆเอาบ่ได้โดดโดด ว้าว
Yes, that's what I was trying to show you.
อืมเต่าลอยน้ำเอิ้นมาเบิ่งเต่าอุ้ย fish ปลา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 พุ่นน่ะ เต่าห้าตัวพุ่นน่ะข้างบนพุ่นเต่าเนาะค่ะเนาะดอกบัว so สวย No rain งาม สะอาดหูสะอาดตา สวยมากเลย สิมีฝนบ่เนาะค่ะเนาะอู้ย big fish honey look ปลาปลาใหญ่ ปลาตัวใหญ่ เต่า มาพี่ <laughs> เอิ้นเมียแหม มาพี่พะนะ
Stay, wait one minute. Wait, wait till she take your photo, okay?
โอ้ wait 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 โอ้ยเต่า
Wait one minute, okay?
เต่า
He's looking for food.
Yeah, no food. You have food คุณทีม
No, <laughs> you see, no, no, no food, I go.
Yeah. <laughs>
Now we come closer to you.
Yeah อืม วิวสวยเนาะ Beautiful view วิวงาม รถแล่น แต่ว่าต้นไม้ต้นไรเพิ่น โอ้ งามอยู่เดะค่ะทุกคนค่ะ ใบบอกใบไม้เขาเจ้าก็มีคนทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ คือบ้านเราแต่ว่าบ่รู้ว่าชื่อสวนหยังเนาะค่ะเนาะ ดอกบัว ย่างมาติดเข้าไกลเลย สั่วสิพ้อร้านอาหารถูกใจ
Now I can see his head looking this way, and the other one is.
อืม เจ้าสิมีกล้องวงจรทุกหม้องทุก บ่อน
See the ones that grow in the water?
Yeah.
I I don't know if that's. I think that might be water.
อยู่นำถนนหนทาง อยู่หน้าบ้าน หน้าโรงแรม หน้าร้านธุรกิจต่างต่างของเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ มีกล้องวงจรปิดทุกหม้องซุบ่อนเลย กล้องวงจรทุกหม้องอีหลี อยู่นี่ อุ่นใจอยู่ แต่ก็มันบ่เป็นตาย้านเลยเดะบ้านเพิ่น ย่างยามค่ำยามคืนก็บ่เป็นตาย้าน
Oh,
Yeah.
he's a little bit different than the other one. I see when he turns his head, I can see a big feather sticking out the back of his head.
อืม เดี๋ยวสิใช้คุณทิมอัดคลิปให้อยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิย่างออกก่อนเลาเนาะค่ะเนาะ โอ้ big tree เนาะต้นอิหยังน้อน้อย
Okay, husband's going this way.
ฮะ
<laughs>
You not go this way?
Yeah? Nothing there. That,
Okay.
that's the end.
Walk over there again.
Oh
Still come here, man.
my God. Yes, but I wanted to see this tree.
I see you you clean,
This looks sway.
you clean and then have see you see.
I wanted to see that tree. It sway.
ไอ้คุณทิมถ่ายกล้องให้ก็เว้าแน่ Talk some นี่ make video not talk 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 slow. Yeah, we go there.
Nice. Clean everywhere. So สวยลูก
I know. I walked in that way.
Show yeah, show A F C go this this way too. สวย
Do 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 for running, exercise, good walk.
This way สวย too. ถ้าอัดอัดคลิปก็มาถ่ายได้น้ำก้นเมียได้ได้หยังสวยเพิ่นถ่ายไปย้อนกลับโซ่สวย ว้าว Look little plant green oh see สวย เป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อัดคลิปมาเว้าโอ้ยนั่นแหละ
This is where we are.
What name English English name?
National Doctor Sun Yat-sen Memorial Hall. Okay.
This way สวย โอ้ big.
Oh.
Yeah, go this this way too. โอ้ใหญ่อยู่เด้ค่ะ ทุกคนบ่น้อยปานใดเด้อสวนออกมาทางพุ่นพร้อมเนาะค่ะ
You're too slow. You're too sa-sa. Thank you.
You walk fast. Okay, thank you so much คุณทิพย์ Yeah, start have sun now. โอ้แดดเริ่มออกค่ะทุกคน แดดเริ่มออกเนาะเขามาฮอดนี่ แดดเริ่มออกแล้ว แต่ก็มีลมมาหน่อยๆเนาะค่ะเนาะแดดก็บ่ว่าแดดแรงมากมายอิหยังดอก แต่ก็รู้ว่ามีแดดอืมใหญ่เติบอยู่ก็บ่น้อยเดะค่ะ ทุกคนค่ะพู้นเราย่างมาได้ทั่วอยู่สวนทางพู้นสวนด้านหลังนี่เนาะค่ะเนาะเมื่อกี้คุณทิพย์อ่านว่าจั่งใดล่ะ ก็ลืมไปแล้วล่ะจักว่าสวนอิหยังล่ะเด้อคนเยอะอยู่ คนกำลังเริ่มออกมาหลายวันหยุดก็สิมาเที่ยวสวน คือเราเนาะค่ะเนาะ คือบ้านเรานั่นล่ะ Have fish inside or not? What they have?
โอ้แบบนี้ตัวนี้โอเค
But that's a shell. Look like he had. Yes, there's something inside of him. He's alive.
Yeah.
See the shell?
Yes.
See his tail moving?
มีหอย มีหิน Yes, I see.
Oh, it's a snail. Yes, he's
Yeah yeah.
that's his head on that end.
<laughs> Yeah.
Yep.
โอเค สวย
Yes.
สวยงามมากเลย วิวรอบข้างเนี่ยคือมันสวยมันงามไหมค่ะทุกคนค่ะนี่สวยงาม สวย เขาก็มีร้านอาหารเนาะค่ะเนาะให้กินพร้อม ยายเพ็ญก็มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อเอาบรรยากาศ อยู่ในสวนหม้องพักผ่อนหย่อนใจบ้านเพิ่นมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วกับคุณทิม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทิม <laughs>